อันขึ้นชื่อว่าอัตภาพร่างกายอันนี้นะ เราจะเลี้ยงมันจะปรนปรือมันให้อิ่มหนำสำราญ สักเท่าใดเท่าใดมันก็ไม่ยั่งยืนหรอก คิดดูแต่ผู้ที่ มั่งมีสีสุขต่างๆหมดนั้น ก็ไม่เห็นใครมีอายุยืนเกิน คนยากคนจน ไปได้ ผลสุดท้ายก็ต้อง ทอดทิ้ง สมบัติอันมโหฬารไป ดังนั้นอย่าพากันไป ชื่นชมยินดีกับความสุขชั่วคราว เหล่านั้น ในเมื่อได้บวชเข้ามาแล้ว <coughs> การปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนี่นะ มันเป็นการตัดทอนกิเลสตัณหา ในหัวใจ ให้น้อยเบาบางออกไปโดยลำดับ ดังนั้นผู้ที่เข้ามาบวช ก็ต้องให้เข้าใจว่า เรามาบวชเพื่อ อาศัยธรรมวินัยนี่เป็นเครื่อง ขจัด กิเลสบาปธรรมต่างๆออกไปจากจิตใจ คนเราถ้าหากว่าไม่มีข้อบังคับ บังคับตัวเองไว้บ้างนี่ มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันชักจะไหลไปตามอำนาจของกิเลสเรื่องมันเป็นอย่างนั้น ต่อเมื่อเราได้เคารพต่อข้อบัญญัติต่างๆเคารพต่อธรรมะต่อระเบียบ ที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ นั่นอย่างเด็ดขาดไปเลยอย่างนี้ เราไม่ยอมล่วงข้อบังคับหรือว่าข้อระเบียบต่างๆนั่น นั่นแหละจะทำให้กิเลสมันเบาบางออกไป กิเลสหยาบๆนั้นมันจะได้เบาบางลง อย่างว่า ผู้ที่เคย เห็นแก่หลับแก่นอน เห็นแก่กิน เห็นแก่ความสนุกสนานมา ตั้งแต่ก่อนบวช นั่นแหละเมื่อบวชเข้ามาแล้ว เราจะไปประพฤติเช่นนั้นจะไป ปล่อยให้จิตใจมัน ดิ้นรนอยากไปตามความประสงค์ เหมือนอย่างที่เป็นคฤหัสถ์อยู่นั้นไม่ได้เลย ดังนั้นมันต้องบังคับตัวเองให้ ตรงไปตามธรรมตามวินัย การสั่งสมบุญกุศล ก็หมายเอาการที่ว่าเรามาปฏิบัติตามธรรมตามวินัย เมื่อตั้งมั่นอยู่ในธรรมในวินัยแล้ว กิเลสต่างๆมันเจริญงอกงามขึ้นในใจไม่ได้ บุญกุศลมันก็เจริญขึ้นแทน เหมือนอย่างพื้นแผ่นดิน เราถอนหญ้าออกไป หมดแล้ว เวลาหว่านพืช ที่มีผลลงไป พืชต่างๆมันก็ขึ้นได้งอกงามได้เจริญได้เต็มที่ ถ้าหากว่าไม่ถอนหญ้าถอน ต้นไม้ออกจากดินนั้นนะ เราจะไปหว่านพืชอะไรลงปนป่าหญ้านั้นไม่มีทางมันจะได้ผลนะ นั่นแหละ ไม่ได้ผลเลย สู้หญ้าไม่ไหว อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อ บุคคลมา ปล่อยกายวาจาใจให้มันเป็นไปตามอำนาจของกิเลส ปล่อยให้กิเลสมัน เป็นเจ้าเป็นใหญ่อยู่ในใจอย่างนั้นแล้ว แล้วจะไปทำความดี เข้าใส่จิตใจที่มัวหมองอยู่ด้วยกิเลสเช่นนั้นนะ มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนอย่างพื้นแผ่นดินน่ะถ้ารกด้วยหญ้าแล้วใครก็ไม่เอาพืชอะไรไปปลูกใส่ ปลูกลงไปมันก็ไม่ได้ผล ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น อันนี้เหมือนกันเนี่ย เราปรารถนาบุญกุศล เพราะบุญกุศลนั้นเป็นชื่อของความสุข เป็นชื่อของความฉลาด เมื่อเราปรารถนาบุญกุศลอย่างนั้นนะ มันจำเป็นมันต้องพยายามกำจัดส่วนที่เป็นอกุศลออกไป จากกายวาจาใจนี้ก่อน เมื่ออกุศลมันระงับลงไป กุศลมันก็เกิดขึ้นแทน มันมันเป็นอย่างนั้นจิตใจคนเรานี่นะ มันมีเชื้ออยู่ทั้งสองอย่างอยู่ในใจนี่ เชื้อแห่งบุญกุศลก็มีเชื้อแห่งบาปอกุศลก็มี มันปนเปกันมาอย่างนี้นับชาติไม่ถ้วนแล้ว ที่ท่องเที่ยวมาในสงสารนะ บัดนี้เมื่อเราได้มาพบพระพุทธศาสนา มาพบศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เช่นนี้แล้ว ก็ควรที่จะไป กลั่นกรองบัดนี้ ลงมือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนั่นแหละ มันจะเป็นการกลั่นกรอง ส่วนไหนเป็นอกุศลก็กำจัดมันออกไป ส่วนใดเป็นกุศลก็เจริญให้ งอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่นี่เรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้านะ พระองค์ไม่ให้ปล่อยให้ คนผู้นับถือคำสอนของพระองค์นะ ไม่ไม่ให้ สะสมบาปอกุศลปนเปไปกับบุญกับกุศล ความมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านะครับให้เข้าใจ แต่ผู้ที่ ไม่เข้าใจความหมายของคำสอนแล้ว เอาบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้นะ นั่นแหละ มันนี่ผลที่จะได้รับก็มันได้ทั้งสองอย่างนะ สุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ คราวใดบุญให้ผลก็เป็นสุขไป คราวใดบาปให้ผลก็เป็นทุกข์ไป ไอ้อย่างนี้นี่มัน ไม่ใช่จุดประสงค์ของพระพุทธศาสนา ขอให้เข้าใจกัน จะเป็น นักบวชก็ตามเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็ตาม มันก็มีหน้าที่ที่เราจะต้อง ขจัดบาปอกุศลออกไปจากกายวาจาใจทั้งนั้นแหละ เราก็เลือกเอาแต่บุญแต่กุศลเข้าใส่กายวาจาใจของตนไว้ นี่นะจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนานะมีอย่างนี้ ถ้าหากว่าผู้ใดไม่คิด ที่จะ แยกแยะ บาปอกุศลออกจากกายวาจาใจของตนแล้วอย่างนี้ ไม่ชื่อว่าผู้นับถือพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เพราะว่าจุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้านั้น ที่พระองค์สร้างพระบารมีมา ตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัป จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่ว่าพระองค์ ขจัดความชั่วออกไปจากพระทัยหมดแล้ว วันนี้มีแต่บุญแต่กุศลล้วนๆ พระองค์อาศัยบุญกุศลนั้นเป็นกำลังใจ กำจัดอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลาย ที่หมักดองอยู่ในพระทัยของพระองค์มานมนานนั้นหมดสิ้นไปได้ พระองค์ก็จึงได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อพระองค์ ได้ตรัสรู้อย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ ทบทวนดูแล้ว สิ่งที่พาให้พระองค์ท่องเที่ยวมาในสงสารนี่ มันก็คือบุญกับบาปนี่เองแหละ ไม่ใช่อย่างอื่นใด ถ้าหากว่ามีแต่บุญล้วนๆอย่างนี้ ไม่นาน มันก็เต็มเร็วนะ แต่เหตุที่มันนาน ท่องเที่ยวมาในสงสารนานเนี่ย บางทีบาปมันก็ทำไป เมื่อบาปทำบาปเข้าไปแล้ว มันก็ไปเสวยผลของบาป ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอบายภูมิ นานแสนนานกว่าว่าจะพ้นมาได้ นี่แหละมันทำให้ชีวิตของคนเรานะ เนิ่นนานนะท่องเที่ยวอยู่ในสงสารอันนี้ ทำให้ตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่นานนะ พระองค์รู้เช่นนั้นแหละ ก็จึงได้ทรงแสดง ภาษิตย่อๆไว้ เป็นหัวใจของพุทธศาสนานะ สัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลโสปสัมปดาสะจิตตปริโยทปานังเอตังบุทานาสาสนัง การไม่ทำความชั่วโดยประการทั้งปวง การที่พยายามประกอบกุศลคุณงามความดี ให้บังเกิดมีขึ้นในตน ให้เต็มที่เลย แล้วการชำระจิตใจที่เศร้าหมองให้ผ่องใสนี่ อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลย นี่แหละคำสอนโดยย่อๆนะ ถือเอาแนวเป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจ จุดมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ เมื่อเราเข้าใจความมุ่งหมายอย่างนี้แล้วต่างคนต่างก็ พยายามสำรวมกายวาจาใจของตน ให้ตรงไปตามธรรมตามวินัยนะผู้เป็นนักบวชก็ดี ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ ธรรมอย่างหนึ่งวินัยอย่างหนึ่งแต่ว่า เป็นคู่กันไป พลากกันไม่ได้ ธรรมก็สนับสนุนวินัย วินัยก็สนับสนุนธรรมะ ให้เข้าใจ เช่นอย่างว่า พระองค์ทรงบัญญัติห้ามฆ่าสัตว์อย่างนี้นะ จะเป็นสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เปรตสัตว์อสุรกายอะไรก็ตามเนี่ย ห้ามฆ่าอย่างนี้ วันนี้เมื่อบุคคลไม่มีธรรมะอยู่ในใจคือไม่มีเมตตากรุณาอยู่ในใจแล้ว สะสมแต่ความโกรธ ให้เกิดขึ้นในใจอย่างนี้นะ แม้ทรงบัญญัติไว้ห้ามฆ่าสัตว์มันก็อดไม่ไหว เมื่อความโกรธมันเผาจิตใจเร่าร้อนแล้วมันก็ บังคับกายวาจาให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ กล่าวคำหยาบคำโลนไปต่างๆนานา ได้อย่างเต็มที่เลย นั่นแหละ ทีนี้การที่บุคคลจะเว้นจากฆ่าสัตว์ได้ ก็เพราะมา น้อมธรรมะคือเมตตาธรรมเข้ามาสู่ใจ มาเจริญเมตตาให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ของตนว่าธรรมดา โลกคือหมู่สัตว์อันนี้นะ รวมทั้งตัวของเราเป็นเป็นต้น ล้วนแต่เกลียดต่อความทุกข์ต้องการความสุข แล้วไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนตนทั้งนั้นเลย ฉันใด บุคคลอื่นและสัตว์อื่นเขาก็เกลียดต่อความทุกข์ต้องการความสุขเหมือนกับตนนี่แหละ แล้วเขาก็ไม่ต้องการให้ใครเบียดเบียนเขาเหมือนกับเรา ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเราเหมือนกันนะ นึกถึงอกเขาอกเราใส่กันเข้าไปแล้ว มันจึงได้เกิดเมตตาเอ็นดูสงสารทั้งตัวเองและทั้งบุคคลอื่นสัตว์อื่นขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้ มันก็เว้นได้เลย ข้อที่ว่าห้ามฆ่าสัตว์ ก็เว้นได้ เพราะมีธรรมะเป็นเครื่องสนับสนุน สิกขาบทข้อนี้ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังคำว่าธรรมกับวินัยนี่ ถ้อยที่ถ้อยสนับสนุนซึ่งกันและกัน แม้ข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะ ธรรมะข้ออื่นก็ สนับสนุนวินัย อันวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้นั้นนะ ก็เพื่อห้าม ไม่ให้คนเราเนี่ยไม่ให้นักบวชนี่เนี่ย สะสมความโลภความโกรธความหลงให้หนาแน่นขึ้น ในจิตใจ นี่ให้ให้เข้าใจความมุ่งหมาย ของคำว่าวินัยนี่นะ ถ้าหากว่าพระองค์เจ้าไม่บัญญัติไว้อย่างนั้นแล้ว ผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี่ ก็จะล่วงเกินนะ ก็จะทำความชั่วไปได้เลย นั่นนะ ก็ไม่แปลกอะไรจากชาวบ้านแหละ มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้น ควรเคารพต่อพระวินัยอย่างยิ่งเมื่อเราบวชเข้ามาแล้วนะ ผู้เป็นสามเณรก็ดี ผู้เป็นภิกษุก็ดี มันต้อง เมื่อเราศึกษารู้ข้อวินัยต่างๆตามตำรับตำราแล้วอย่างนี้ก็พยายามเว้นตามเลย ข้อใดที่ทรงห้ามไม่ให้ทำก็ไม่ทำข้อใดที่ ทรงห้ามไม่ให้พูดก็ไม่พูด ในขณะเดียวกันเราก็เรียนธรรมะเข้าไปอีก เมื่อรู้ธรรมะแล้ววันนี้ก็สามารถรักษาวินัยไว้ได้ มันเป็นอย่างนั้น เช่นอย่างหิริโอตตัปปะอย่างนี้นะ ความละอาย ในต่อความชั่วในการที่จะทำความชั่ว ทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างนี้ ความเกรงกลัวความชั่วเหล่านั้นจะตามสนองให้เป็นทุกข์ เมื่อมีคุณธรรมสองอย่างนี้อยู่ในใจแล้ว ผู้นั้นก็ไม่ล่วงธรรมไม่ล่วงวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้นี่ไม่ให้พูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่ มันก็ล้วนแต่เป็นบาปทั้งนั้นแหละถ้าผู้ใดขืนล่วงทำล่วงพูดไป ก็เป็นบาปนี่ เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถ้าผู้ใดกลัวบาปนั่นจะตามสนองตัวนั้นเป็นทุกข์แล้ว มันก็ไม่ทำไม่พูด ไม่ล่วงธรรมล่วงวินัย ทั้งต่อหน้าคนหมู่มากก็ดีทั้งลับหลังหรืออยู่คนเดียว ก็ตามไม่ยอมทำความชั่ว อันนี้แหละให้พากันเข้าใจ เรื่องธรรมกับวินัยนี่นะ มันต่างที่ถ้อยที่ถ้อยก็สนับสนุนซึ่งกันและกัน ดังนั้นให้พากันศึกษาเราเรียน ดูตำรับตำราให้ให้ดี พอท่องเอา บทไหนก็ท่องจำเอาให้ได้ ผู้บวชเข้ามาใหม่มันก็ต้อง พยายามท่องเอา ทำทำวัดสวดมนต์ต่างๆนี้ให้มันได้ อย่าไปอยู่เปล่าๆเวลาที่เราบวชเข้ามาแล้วมีโอกาสได้เต็มที่ เพราะไม่ได้ทำสวนทำนาไม่ได้ทำการค้าขายอะไรเลย มีโอกาสที่เราจะได้เรียนธรรมเรียนวินัย ท่องบนจดจำเอาให้ได้ อย่าไปเข้าใจว่าอืม ไม่จำเป็นต้องเรียนหรอก เราปฏิบัติเอาจิตใจนี้ให้ได้แล้วเราได้แล้วว่างั้น ไม่ถูกไปคิดเห็นอย่างสั้นๆอย่างนั้นนะ ปฏิบัติใจนั่นที่มันไม่มันไม่ฉลาด เมื่อมันไม่ฉลาดแล้วมันจะไปสอนใจตัวเองได้ยังไงอ่ะมันไม่มีปัญญานี่ นั่นแหละ เมื่อไม่เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีปัญญา นั่นแหละเพราะมันมีความเห็นอย่างว่านั่นแหละมาหลายชาติแล้วบางคนนะ มันมันถึงได้อัดอั้นตันปัญญา ไม่มีปัญญาสอนตนให้ละชั่วทำดีได้ ความปฏิเสธเรื่องการฟังการเรียนเนี่ย นั่นแหละให้เข้าใจกัน อย่าไปปฏิเสธ ในเมื่อเราได้อัตภาพร่างกายมา บุญกุศลตกแต่งให้ มีกำลังกายแข็งแรง จิตใจก็ดี อย่างนี้แล้วนะ แล้วจะปล่อยให้ร่างกายอันนี้มันทรุดโทรมไปเสียเปล่าทำไมอ่ะ เมื่อยังหนุ่มยังแน่นอย่างนี้ มัน ก็ยิ่งดีมากนะ การที่เรามาศึกษาเราเรียนธรรมวินัย คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ มันก็ไปได้เพราะกำลังเรี่ยวแรงมี โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เบียดเบียนอย่างนี้นะ ก็ได้โอกาสเต็มที่ ถ้าหากว่าไม่รู้อำนาจแก่กิเลสนะ ความเกียจคร้านความไม่เอาไหน ความไม่อดทน อย่างนี้นะมันเป็นเหตุให้คนเรานั้น ไม่มีคุณความดีไม่มีความรู้ความฉลาดอะไรอยู่ในตนเลย เห็นแต่แก่ความสุขชั่วคราว เห็นแต่แก่ความสนุกสนานไป บวชเข้ามาแล้วก็ไปเอาหัวจุ่มกัน คุยกันเล่นพอให้วันเวลาล่วงไปเฉยๆอย่างนี้ ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย ทั้งมีโทษอีกด้วย เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไป มั่วสุมกัน เมื่อบวชเข้ามาแล้ว เพราะต่างคนต่างมีงานทำทั้งนั้นเลยเนี่ย งานก็การเรียนธรรมเรียนวินัยการวินิจฉัยธรรมวินัย เมื่อเรียนท่องจำได้แล้วก็น้อมข้ออรรถข้อธรรมนั่น เข้าไปวินิจฉัยอยู่ในใจนู่น ก็ธรรมะข้อนี้มีความมุ่งหมายอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำยังไง วินัยสิกขาบทนี้ ทรงห้ามไว้เพื่อประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าล่วงเกินแล้วจะมีโทษอย่างไรบ้าง นี่ ข้อที่เราจะน้อมเอาธรรมเอาวินัยเข้าไปคิดไปวิจารณ์นะ มันมีอยู่ อันนี้แหละงานของนักบวชนะให้เข้าใจ อย่าไปเข้าใจว่าอืม เรามันทำการงานมามากมายแล้วบวชเข้ามาขอพักผ่อนสักหน่อย เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็เล่นเล่นลอยลอยอยู่งั้น ไม่ตั้งอกตั้งใจ เรียนธรรมเรียนวินัย ไม่ตั้งใจคิด วิจารณ์ธรรมวิจารณ์วินัย ให้เข้าใจแจ่มแจ้งอย่างนี้ไม่ถูกเลยนะ เรียกว่าบวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณี บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน อันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะ ฉะนั้นอย่าอย่าเป็นนักบวชเหล่านี้ บวชมาเพื่อเรียนธรรมเรียนวินัยเพื่อปฏิบัติ ตามธรรมวินัยเพื่อขจัดกิเลสบาปธรรม ออกจากจิตใจนี้ให้ได้ เพื่อทำความเพียร เพื่อไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ฝึกใจที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ให้มันสงบระงับลง ใจนี้ถ้าหากว่า ไม่ฝึกมันนะ มันก็ต้องเลื่อนลอยไปตามอำนาจของกิเลส มันอยู่ด้วยกิเลส เอากิเลสมันจูงใจให้ยินดีเพลิดเพลินไป กับเรื่องต่างๆก็เพลินไปกับมัน กิเลสมันบันดาลให้เกิด ความโกรธความเครียดแค้นต่างๆนานาก็ โกรธไปตามมัน อยู่อย่างนี้บุคคลผู้ไม่ฝึกฝนจิตใจนะ เรียกว่า ดีมาถึงก็ยินดีไปกับความดีชั่วมาถึงก็ ยึดเอาความชั่วไป ใจก็หวั่นไหวไปตามความชั่วนั่นนั่นอย่างนี้นะ เนี่ยจิตใจที่ไม่ได้ฝึกฝนมัน พลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นเอาเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย วันนี้เมื่อผู้ใดมาฝึกฝนจิตใจนี่ ในทางสมถะภาวนานะ ฝึกนั่งสมาธิสะกดจิตที่มันเคย คิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปทางอื่นนะนะ ให้มันตั้งมั่นลงไป สู้กับกิเลสแบบนี้นะ อ้าวกิเลสมันจะปรุงให้คิดให้ปรุงให้แต่ง ให้คิดซ่านไปต่างๆนานาไม่ไปตามมัน สะกดมันไว้ หยุดคิดลงไป เพ่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกนั่น เอาละเราจะไม่คิดอะไรเลยแบบนี้นะ คิดมาพอแรงแล้วว่างั้น มันมีแต่ทุกข์ มันหลงความคิดตัวเองนี่แหละ บัดนี้เราจะหยุดคิดอย่างนี้นะ นี่เรียกว่าแนะอุบายย่อๆให้ เมื่อตั้งอธิษฐานใจลงอย่างนี้แล้วก็ เพ่งจิตเข้าไป เมื่อภาคเพียรไม่ท้อไม่ถอยเข้า สติมันแก่กล้าเข้าไปมันก็ ใจมันก็ค่อยหยุดคิดลงไปโดยลำดับ นั่นแหละ ในที่สุดใจมันก็รวมเป็นหนึ่งลงได้ เราจะไป นั่งภาวนาลงไปแล้ววันนี้ จะไปทำความอ่อนแอ แล้วน้อมสติเข้าไปจะให้มันสงบ ไปง่ายๆไปเลยถึงจะเอาอย่างนี้ ถ้าน้อมลงไปแล้วมันไม่สงบ ก็อ่อนใจเลย ไม่ยอมสู้กับกิเลสอย่างนี้ ไม่มีทาง ใจมันจะสงบลงไม่มี เพราะกิเลสมันเป็นมาร มันไม่ยอมให้ใจสงบลงเป็นหนึ่งได้ เมื่อเมื่อเผชิญกับกิเลสอย่างนั้นเราก็ต้องทำใจเข้มแข็ง อธิษฐานใจถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เอาเป็นที่พึ่งแล้วก็ สู้กับกิเลสมันนี้สู้กับความคิดตัวเองนั่นแหละ ใจหนึ่งมันอยากคิดไปเอาใจหนึ่งไม่คิดนี่มันสู้กันเอาไม่คิดนี่แหละดีอ่ะมัน คิดมาพอแรงแล้ว มันมีแต่ทุกข์ ทุกข์เพราะความคิดนี่แหละ สอนจนเตือนตนเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยเพ่งอยู่ภายในนั่น อยู่ในความรู้สึกนั่น ถ้าฝึกเข้าไปนี่บ่อยๆใจมันก็หนักแน่นเข้า ความคิดไอ้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปต่างๆนานามันก็เบาลงมา นี่แหละเรียกว่าสมถะภาวนา ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไร มากมายหรอกสมถะภาวนาเนี่ย ตั้งความอดความทนลงสะกดจิตนี่ ให้มันหยุดคิดค่อยให้มันหยุดคิดไปเรื่อยๆไป อย่าให้มันคิดฟุ้งซ่านมากมายนะ นานเข้านานเข้ามันก็หยุดลงได้จริงๆนะนั่นแหละ พอหยุดความคิดความ ไม่ ความคิดมันระงับไปมันก็เหลือแต่ความรู้กับสติ ตั้งอยู่ในปัจจุบันนะ นั่นแหละบัดนี้เอาสติประคองความรู้สึก อันมันนิ่งอยู่นั่นนะไว้ให้มันอยู่ไปได้นานเท่าใด ยิ่งดีเลย ต้องพยายามกัน ต่อจากนั้นก็เจริญปัญญา เมื่อฝึกใจให้ตั้งมั่นลงได้ดีพอสมควรแล้ว ก็หัดคิดหัดวิจารณ์ ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละ ให้มันเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไป